สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาเด้อจ้ามากิน <coughs> ตำแหนมนำกันจ้า ตำแหนมแล้วก็ใส่หอยเชอรี่นะคะ ดูคลิปพี่ต๊อกแต๊กคนสวยค่ะ เลยอยากกินนี่เมนู น่ากินมาก แหนมอะไรนะ แหนมตุบ มีพริกทุกเม็ดเลยนะคะ
แม่กินอีกกินได้ไหม
เด็กกินหอยค่ะ อือหือ อร่อยนะคะ อืม จะหมัก ลวกผักไผ่จ้ะ อืม แม่รู้แล้วน้องลืมอะไร ลืมน้ำเต้าหู้ อืม แซ่บจ้ะเมนู เมนูนี้ ผ่านผ่าน ต้องลองต้องลองกินนะจ๊ะ อืม นึกว่างูตกใจหมดเลย แหนมจิ๋วนะจ๊ะ สมัคร เพิ่งเคยกินครั้งแรก
ในตู้เย็นเหลือแค่หนึ่งหนึ่งหนึ่งอันน่ะ
อยู่ข้างนอกไงคะ
นอกตู้เย็นน้องไม่เห็น
อยู่ข้างหลัง แม่เอาไปอุ่นให้
หลัง จะตลอด
<laughs> อืม